ข้อที่ 5-30 แผนภูมิรูปวงกลมแสดงจำนวนครัวเรือนที่เลี้ยงสุนัขจำนวนต่างๆ ทั้งหมด 120 ครอบครัว ในหมู่บ้านแห่งหนึ่ง ข้อที่ 5-30 แผนภูมิรูปวงกลมแสดงจำนวนครัวเรือนที่เลี้ยงสุนัขจำนวนต่างๆ ทั้งหมดใน 120 ครอบครัว ในหมู่บ้านแห่งหนึ่ง ในหมู่บ้านแห่งนี้เนี่ยมีครอบครัวที่เลี้ยงสุนัข 4 ตัวกี่ครอบครัว สิ่งที่จุดสนใจคือเลี้ยงสุนัข 4 ตัว มีทั้งหมดอยู่ 5% ครับจำนวนครอบครัว มีค่าเท่ากับเลี้ยงสุนัข 4 ตัวคือ 5% 5% ก็คือ 5 ส่วนด้วยเปอร์เซ็นต์คือ 100 นะครับ จากนั้นคูณด้วยจำนวนครอบครัวนะครับ มีทั้งหมดอยู่ 120 ครอบครัว 0 ตัด 0 5 1 เป็น 5 5 2 เป็น 10 2 1 2 2 6 12 6 คูณ 1 ได้เท่ากับ 6 ครอบครัว